สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C ครับ เป็นการใช้งานตัวแปรนะครับ ในการนำมาคำนวณเพื่อหาผลลัพธ์ต่างๆที่เราต้องการนะครับ โดยเรานะครับ จะใช้โครงสร้างของภาษา C++ นะครับ จะประกอบไปด้วยการ include library std io.h นะครับ แล้วก็สร้าง int main ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการสร้างตัวแปรสำหรับเก็บค่า เพื่อคำนวณในการหาผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นเองครับ โดยผมนะครับ จะใช้ตัวแปรชนิด int นะครับ ในการสาธิตการคำนวณในรอบนี้นะครับ ตัวแปรแรกนะครับ จะชื่อว่า a นะครับ โดยมีค่าเป็น 3 นะครับ ตัวแปรถัดไปนะครับ เป็น b ครับ ค่า 3 เหมือนกันครับ โดยการคำนวณนะครับ เราจะนำตัวแปร a นะครับ กับตัวแปร b นะครับนำมาคำนวณนะครับ ในการหาผลลัพธ์นะครับ ซึ่งในการคำนวณแรกนะครับ จะเป็นการบวกนะครับ ผมจะนำตัวแปร a และตัวแปร b นำมาบวกกันครับ โดยเรานะครับ จะต้องสร้างตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งนะครับสำหรับการเก็บค่าของ a และ b นะครับสำหรับการเก็บค่าผลลัพธ์ของ a และ b นะครับ โดยเราสามารถใส่ c เท่ากับ a บวก แล้วก็ b แบบนี้ได้เลยนะครับ โดยผมนะครับ จะทำการแสดงค่าผลลัพธ์ของการบวกจาก a และ b นะครับ ทดสอบแสดงผลนะครับ นี่นะครับ จะเป็นค่าที่ได้นะครับ จะเป็น 6 นะครับ หรือก็คือ 3 บวก 3 เท่ากับ 6 นะครับ ซึ่งเป็นค่าของ a และ b ที่ทำการเก็บค่า 3 นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการคำนวณผลลบนะครับทำการเปลี่ยนเครื่องหมายนี้นะครับ จากบวกนะครับ เป็นลบครับ และผมก็จะแก้ตรงนี้นะครับทำการทดสอบรันนะครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับ จะได้เป็น0นะครับ หรือก็คือ3ลบ3นะครับ จากตอนแรกที่เป็น6นะครับ พอเราได้ทำการเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบนะครับ ต่อไปจะเป็นผลคูณนะครับ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายจากลบนะครับ เป็นเครื่องหมายคูณนะครับ หรือก็คือดอกจันครับ ทดสอบรันครับ ผลลัพธ์นะครับ ออกมาเป็น9นะครับ จากตอนแรกนะครับ ที่ผลลัพธ์เป็น0นะครับ กลายมาเป็น9แล้วนะครับ เนื่องจากว่า3คูณ3นะครับ จะได้เป็น9นะครับ ต่อไปจะเป็นการหารนะครับ ให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ จากคูณนะครับ เป็นหารนะครับ หรือก็คือ slash ครับ ทดสอบรันครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะเป็น1นะครับ จากตอนแรกนะครับ เป็น9นะครับ พอเราได้ทำการเปลี่ยนเครื่องหมายจากคูณนะครับ เป็นหาร หรือก็คือ3หาร3นะครับ จะได้เป็น1นะครับ โค้ดชุดนี้นะครับ จะทำการเก็บค่าที่ได้จากตัวแปรจำนวน2ตัวแปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าผลบวก ค่าผลลบ ค่าผลคูณ และค่าผลหารนะครับ ตัวแปรพัดนะครับ จะทำการเก็บค่าบวกกันของ A และ B นะครับ ซึ่งผลลัพธ์นะครับ จะได้เป็น6นะครับ ตัวแปรเดียวนะครับ จะทำการเก็บค่าของ C ที่ลบกับ D นะครับ ซึ่งได้ผลลัพธ์เป็น0นะครับ ตัวแปรมัลตินะครับ จะทำการเก็บค่าของ E คูณกับ F นะครับ จะได้เท่ากับ9นะครับ ตัวแปรดิวินะครับ จะทำการเก็บค่าของ h หารกับ i นะครับ มีค่าเป็น1นะครับ